พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ ได้พัฒนารูปแบบของสวนแก้ว จากสวนพักผ่อน สู่การเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันแห่งศิลปะ โดยได้แนวคิดจากสวนแสดงศิลปะกลางแจ้ง มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีศิลปินที่เป็นผู้ช่วยและลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีรุ่นแรกๆ มอบผลงานชิ้นเอกให้นำมาจัดแสดง เกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะกลางแจ้ง เปิดให้ประชาชนเข้าชมมรดกทางศิลปะ ในบรรยากาศอันร่มรื่นงดงาม ประติมากรรมที่ติดตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะกลางแจ้งสวนแก้ว ล้วนเป็นผลงานของศิลปินชั้นครู คนสำคัญของไทย จึงนับเป็นการเผยแพร่และเชิดชูเกียรติประวัติของศิลปินผู้สร้างสรรค์งาน กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย